สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมก็จะมาเปิดซองที่น้องผมทำนะครับ นี่ คือน้องผมทำเพื่อฉลองวันเกิดของผมนะครับ เห็นไหมเขียนอยู่ นี่ สุขเขียนกอไก่มั่งตอนแรกแล้วก็ค่อยไปเปลี่ยนเป็นขอไข่ สุขสันต์วันเกิดนะครับ แล้วก็มีคำว่าเปิด ก็เปิด แล้วก็ลองดูนะครับมาเปิดลองมาเปิดกันเลย โอ้ด้านในเป็นซองแบบนี้นะครับ เยอะๆ เห็นไหมครับนี่ โอ้อะไรก็ไม่รู้นะครับลองมาเปิดกันเลยนะครับ ลองตั้งด้านล่างนะครับ นี่ มันเขียนว่าซองสุ่มซองสุ่ม ไม่ใช่ซองสุ่มเลยนะครับซองสุ่ม วันนี้ก็อะไรเนี่ยซองสุ่มเหมือนกันซองสุ่มหลายอันจัง เดี๋ยวออกมาให้หมดนะครับ โอ้โหมีทุกสีแล้วป่ะเนี่ย ซองสุ่มทุกอันเลยนะครับ โอ้ ซองสุ่มหลายอันมาก งั้นเปิดตามเรียงตามสีนะคะแดง ส้ม แดงส้มเหลืองมีไหมเนี่ยอ๋อมีเหลืองด้วย แดงส้ม เขียว ฟ้า คราม ม่วงชมพูนะครับ มาเริ่มตั้งแต่ชมพูแล้วกัน มาเปิดตรงไหนเนี่ย โอ้โห ติดโคตรหนา มา เดี๋ยวน่าจะเริ่มที่สีแดงก่อน ผมว่าน่าจะเริ่มที่สีแดงก่อน มันเปิดง่ายดีเห็นไหม มาเปิดดูนะครับ อุ้ยขาด ต้องเปิดดีๆนะครับมันเป็นของแรของ มีชิ้นเดียวในโลกนะครับซองสุ่มนี้เปิดมา อะไรบัส ใครเนี่ย นี่ใครครับทุกคนรู้จักไหมอ๋อเนี่ยมันเขียนอยู่ มา มาอะไรอะ มาคริส มาคริส มาคริสนะครับคนนี้ หน้ามันไหม เคยเห็นหน้าเขาไหม มาได้นะครับหนึ่งใบตั้งไว้ตรงนี้ ต่อไปก็สี อะไรต่อ สีส้มนะครับซองสุ่มสีส้ม มา โอ้บัสอีกแล้ว มาลองดูนะครับ มีอะไร ถ้าเธอไม่แคร์ใครแต่ฉันสงสารเขาหน่อยก็ได้ถ้าเขาเกิดรักฉันขึ้นมาเขาจะทำ
ขาดจังเลย
หนึ่งสองสาม ใครเนี่ย ฮีท ฮีอาร์ต ฮีอาร์ตนะครับวันนี้ เห็นไหมหน้าเขาผมทรง wolf cut โคตรเท่นะครับ มีแหวนด้วยเขาแต่งงานแล้ว โอเค เอานะครับ แล้วก็จะมาสุ่มซองสีเขียวต่อนะครับ เมื่อกี้ภาพตัดไปนิดนึงซองสุ่มสีเขียวนะครับ มาเปิดกันเลย ว่าจะได้ใคร เฮ้ย อะไรเนี่ย อุ้ย เป็นฟอยล์ด้วยนะครับ อุ้ย ได้ของแรนะครับนี่ หนึ่งในล้านอ่ะ เฮ้ย มีทุกคนเลยปะเนี่ย ว้าว เขาหล่อมากเลยนะครับ โอ้โห นี่ด้านหลังก็อุ้ยฟอยล์เหมือนกัน บัสนะครับ because of you I shine นะครับ ไอโหจัด ดวงดีเหมือนกันนะเนี่ยเรา แล้วก็ต่อไปก็เป็นสีฟ้านะครับ นี่สีฟ้าซองสูม ซองสูมนะครับ สีฟ้า เปิดกันเลย ชึบ ใครเนี่ย คูเปอร์นะครับ คูเปอร์ เฮ้ย อ๋อ นี่ ทำไมหน้าเขาเป็นอะไรเนี่ย เหมือนเขาแบบ เป็น robot นะครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันเขาเป็น robot ดูหน้าเขานะครับ เหมือนมีแบบ เนี่ยตรงคางเขาอะเหมือนเป็นเหล็กนะครับ เหมือนไซบอร์ก อุ้ยโคตรเท่ เหมือนมันยับอย่างนี้เนี่ย โอ้ ด้านหลัง อะไรเนี่ย เธอบอกฉันว่าเป็นน้องชายน่ารักแบบน้องชาย เธอบอกเราไปกันไม่ได้ บางทีก็สงสัย I wanna know อู้ อะไรนี่ โอเค ต่อไปนะครับ อันนี้ 4 ใบละที่เราได้ 4 ใบ ทิ้งไว้ ต่อไปก็สีครามนะครับ ซองสุ่ม ซองสุ่มสีคราม มาเปิดกันเลย โอ้ ทำไมมันยิ่งหนายิ่งหนาเนี่ย เมื่อกี้สีชมพูอย่างหนาเลย น่าจะมีอะไรพิเศษแน่ๆ นะครับ เปิดดู อุ้ย สีดำ ทมิน ได้ของแรแน่นอน หนึ่ง สอง สาม ใครเนี่ย จังส์ ได้จังส์นะครับ ผมก็ไม่รู้จักชื่อเขา ผมไม่รู้พูดถูกไหม แต่เขาน่าจะชื่อจังส์ โอ้ก็หล่อหล่อหล่อนะเนี่ย อ่ะต่อไปก็สีม่วงนะครับ สีม่วง สีม่วงสองสุ่มสีม่วงมาเปิด โอ้โหครั้งนี้สีใสเลยหนาด้วย เปิดยังไงดีเนี่ย อ่ะมาค่อยๆเปิดแล้วกัน โอ้ย โคตรเหนียวนะครับโคตรเหนียวเลย เหนียวมาก โอ้เหนียวเหนียว เปิดนะครับ because you I shy นะครับบัสอีกสีดำน่าจะแรน่าจะเหมือนกับอันนี้นะครับนี่สีดำเหมือนกัน น่าจะของแรนะครับ อันนี้ได้ ใครนะจังส์ แล้วก็อันนี้น่าจะได้ใครหนึ่งสองสาม อุ้ยหล่อมากเทสตี อู้นั่งด้านหน้าเล้าเอหน้ากรงที่เขาขนไก่อะ ตะกร้าที่เขาใส่ไก่แบบหลังรถบรรทุกอะ ใครเนี่ย อ๋อพิมพ์วสุคนนี้ หล่อหล่อหล่อคนนี้ผมชอบคนนี้ผมชอบ แฟนผมอย่าแย่งนะครับนี่คนนี้พิมพ์วสุ ผมรู้จักแค่ชื่อนะครับผมก็ไม่ค่อยดูบัส อะไร อันนี้มาถึงทีเด็ดอันสุดท้ายสีชมพูซองสุ่มสีชมพูวงกลมสีชมพู ซึ่งด้านหลังปิดโคตรแน่นนะครับน่าจะมีอะไรบางอย่างซ่อนอยู่ มาเปิดกันเลย โอ้ยกว่าจะเปิดได้โคตรเหนียวอ่ะบอกเลย ขาดเรา น้องผมคิดยังไงเนี่ย ให้เอาสีเอาเทปสายไฟใช่ไหมมา เอ๊ะ อะไรนี่เหมือนจะเห็นอะไรบางอย่างนะครับสีชมพู ผมกลับไปด้านหลังก่อนเลยครับ เปิด มานะครับเขียนว่าเธอบอกฉันว่าฉัน เป็นน้องชายแค่เด็กกว่าแล้วไงให้รับผิดชอบเธอก็ไหวอายุน้อยไม่ได้แปลว่ารักไม่เป็นซะหน่อย อุ้ยมาหนึ่งสองสาม ใครนี่ คุณผู้หญิงอะ อะไรเนี่ย next next อ๋อคนนี้นี่เขาน่าจะชื่อ next นะครับคือผมไม่รู้จักผมรู้จักแต่พิมพ์วสุ ก็นี่นะครับของที่ผมได้ในวันนี้นะครับ สวยงามมาก นี่ผมได้ secret มาด้วย เป็นภาพฟอยล์โคตรสวย Because of you I shine สีฟ้าโคตรสวย เนี่ยมีทุกคนเลยเนี่ย กี่คนเนี่ย 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12อุ้ย12 คนอีกอุ้ย เวอร์เวอร์เวอร์ นะครับผมได้มา7ใบนี่ ได้ทุกคนอันนี้ผมก็ดีใจแล้ว คิดดูดิ แบบน้องทำแบบ สุขสันต์วันเกิดแบบนี้อ่ะ โอ้คิดดูเอ้ย อันนี้เหมือนเป็นอะไรบางอย่างที่มัน ให้เปิด นี่ไง มีกระดาษเล็กๆอยู่ มีกระดาษเล็กๆอยู่ อะไรนี่ กา อ๋อการ์ดวงบัส แล้วทำไมต้องซ่อนเนี่ย ผมก็จะไปรู้ไหม ดูแล้วเขียนการ์ดก็ผิดการ์ด วง วงอะไรการ์ดยกกำลังวงแล้วก็บัส <laughs> ผมก็ไม่รู้ผมแกะไปแล้วยังไม่ได้อ่านเลย งั้นก็ผมก็ขอบคุณมากนะครับ น้องดานีนที่น่ารัก ทำให้ผมในวันเกิดนะครับ บ๊ายบาย